ครับสวัสดีครับนะครับวันนี้เราจะมาทำความเข้าใจนะครับเกี่ยวกับ ส่วนหน่วยที่6นะครับต้นทุนงานสั่งทำนะครับหรือเรียกว่า Job Order Costing นะครับ นะ ก่อนอื่นนะครับเรามา ทราบลักษณะนะครับของระบบต้นทุนงานสั่งทำกันก่อนนะครับในระบบต้นทุนงานสั่งทำ นะครับ ตรงนี้นะครับก็จะเป็น ระบบที่เหมาะสมสำหรับกิจการที่ผลิตสินค้าตามคำสั่งของลูกค้าคือผลิตตามคำสั่งเลยนะครับ ลูกค้าต้องการอะไรนะครับเราทำตามลูกค้า นะครับอย่างเช่นเราผลิตเก้าอี้นะครับเก้าอี้ลูกค้าต้องการเก้าอี้แบบไหนเก้าอี้จากไม้สักเก้าอี้จากไม้ อย่างไม้อย่างอื่นนะครับเก้าอี้ที่ทำด้วยพลาสติกแล้วก็จะผลิตตามลักษณะงาน นะครับที่ลูกค้าต้องการ นะครับ หรือสินค้าที่ผลิตเป็นรุ่นๆซึ่งมีลักษณะไม่เหมือนกันนะครับเช่นการพิมพ์หนังสืออย่างเงี้ยการรับเหมาก่อสร้างอุตสาหกรรมต่อเรืออย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับการผลิตสินค้าแต่ละคำสั่งจะ มีความแตกต่างกันไปจึงต้องมีการรวบรวมสะสม นะครับต้นทุนงานแต่ละงานแยกตามคำสั่งของลูกค้า นะครับก็จะมีการจัดทำบัตรต้นทุนงานแต่ละงานออกมานะครับเพื่อแยกงานออกไปนะครับตามคำสั่งของลูกค้านะครับหรือชิ้นงานนะครับซึ่งจะทำให้ทราบต้นทุนแต่ละงานได้อย่างรวดเร็วนะครับว่างาน หมายเลขนี้นะครับหมายเลข201นะครับมีต้นทุนเท่าไหร่งานหมายเลข202นะครับมีต้นทุนเท่าไหร่นะครับเราจะทราบได้อย่างรวดเร็วจากบัตรต้นทุนงานแต่ละงานนะครับ นะซึ่งเป็นประโยชน์ต่อฝ่ายบริหารมากนะครับในส่วนนี้ก็คือในเรื่องของการกำหนดราคาขายนะครับและก็การควบคุมต้นทุนการผลิต นะครับ สำหรับ ระบบนี้นะครับงานแต่ละงานต้องมีหมายเลขกำกับนะครับก็จะมีหมายเลขกำกับเอาไว้นะครับอย่างเช่นอย่างที่บอกไปหมายเลข101 102ไปเรื่อยๆนะครับเพื่อแยกงานนะครับเนื่องจากสินค้าแต่ละ ที่ผลิตออกมาในแต่ละงานเนี่ยมีความแตกต่างกันนั่นเองนะครับในเรื่องของวัตถุดิบค่าแรงค่าใช้จ่ายการผลิตนะครับจึงมีการจัดทำบัตรต้นทุนงานนะครับแต่ละงานอย่างที่บอกไปก็คือ job cost sheet นะครับหรือบัตรต้นทุนงานนั่นเองซึ่งบัตรต้นทุนงานเนี้ยนะครับก็จะเป็นเอกสาร นะครับที่ใช้บันทึกต้นทุนทั้งหมดที่เกี่ยวกับงาน นะครับ ซึ่งมีวัตถุดิบ ค่าแรงและค่าจ้างการผลิตมันก็จะบอกว่าวัตถุดิบใช้ทางตรงไปเท่าไหร่ค่าแรงทางตรงใช้ไปเท่าไหร่ นะครับค่าจ่ายการผลิตคิดเข้างานเท่าไหร่ นะครับนะหลังจากนั้นก็จะนำข้อมูลพวกนี้ไปคำนวณหาต้นทุนนะครับและกำไรขั้นต้นต่อไป นะครับ นี่คือ นะครับลักษณะงานนะครับ ทีนี้การใช้บัญชีคุมยอดระหว่างทำนะครับ เพียงคือเราจะใช้บัญชีคุมยอดนะครับงานระหว่างทำเพียงบัญชีเดียวนะครับเป็นบัญชีคุมต้นทุนงานแต่ละงานนะครับต้นทุนการผลิตทั้งหมดจะเดบิตในบัญชีคุมงานระหว่างทำนะครับนะ ไม่ใช่วัตถุดิบค่าแรงค่าจ้างการผลิตเราก็จะเข้างานระหว่างทำหมดเลยนะครับ นะยอดรวมต้นทุนของการผลิตจากบัตรต้นทุนงานทุกใบเลยนะครับนะจะเข้างานระหว่างทำ นะครับจะต้องเท่ากับยอดคงเหลือในบัญชีคุมงานระหว่างทำนะครับและทีนี้เมื่อทำการผลิตเสร็จนะครับจะต้องสรุปต้นทุนการผลิตของแต่ละงานที่ผลิตเสร็จในบัตรต้นทุนงานนี้ด้วยนะครับเมื่อผลิตเสร็จนะครับสรุปในบัตรต้นทุนงานนะครับนะ นะครับนั่นคือลักษณะนะครับของ ระบบนะครับต้นทุนงานสั่งทำ นะครับ นะเพราะฉะนั้นนะก็โดยสรุปก็คือเป็นระบบที่ เป็นระบบงานที่ มีขึ้นเพื่อทำตามคำสั่งลูกค้า นะครับลักษณะของการ ออเดอร์ลูกค้าจะมีความแตกต่างกันไปนะครับเมื่อมีสินค้ามีความแตกต่างกันต้นทุนก็จะมีความแตกต่างกันไม่ว่าจะเป็นวัตถุดิบค่าแรงค่าจากการผลิตนะครับ ซึ่งตรงนี้เมื่อมีความแตกต่างกันก็จะมีการจัดทำบัตรต้นทุนงานออกมานะครับเพื่อแยกงานออกแต่ละงานนะครับกำหนดชื่องาน เป็นหมายเลขไปนะครับนะ นั่นคือลักษณะของต้นทุนงานสั่งทำนะครับ เดี๋ยวในคลิปต่อไปนะครับเราจะเรียนรู้ถึงการบันทึกบัญชีนะครับระบบต้นทุนงานนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ